สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คนโสดชาวธาตุลมทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตดวงความรักให้กับเพื่อนๆชาวธาตุลมในช่วงเดือนมิถุนายน หกสี่ กันนะคะ ชาวธาตุลมก็คือชาวราศีมิถุน ราศีตุลและราศีกุมภ์นะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเราเป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตกก็จะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ ถ้าชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานมันใกล้เคียงกับเรื่องราวของเพื่อนๆนะคะ จะชมแบบไหนก็ได้หมดเลยนะคะ รายละเอียดการแบ่งวันที่นะคะ เราใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลงไปอ่านรายละเอียดกันได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าคนโสดของเราจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องราวความรักของคุณเพื่อนๆ คนโสดทั้งหลายอ่ะเรามาเริ่มกันที่พลังงานความรักในฝั่งของตัวคุณกันก่อนเลยนะคะ ขอดูพลังงานความรักในฝั่งของตัวคุณค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เรื่องราวความรักนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะในฝั่งของตัวคุณ ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นสิบเหรียญ ตามมาด้วย The Fool ตามมาด้วยแปดดาบ ตามมาด้วย The Chariot นะคะ คุณอาจจะไปดีลอยู่กับชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วย เอ ทำไมดูเหมือนว่าเรื่องราวความรักที่คุณแบบไปพบไปเจอที่มันผ่านมานะ เหมือนกับว่ามันไปเจอคนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าเขา เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อกันไม่ได้นะคะ มันเหมือนว่ามันมีการถูกบล็อกถูกปิดกั้นกันด้วยนะ มันอาจจะเป็นการบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกเบอร์โทร หรือว่ามันอาจจะเป็นแค่การปิดกั้นความรู้สึกทางกายทางใจก็ได้นะคะ ดูเหมือนว่าคนที่คุณไปพบไปเจอมาบางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนโสดเหมือนกันกับคุณนะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีครอบครัวหรือว่าเป็นคนที่มีภาระของครอบครัว และเขายังไม่พร้อมที่จะมีใครก็ได้นะคะ เหมือนว่าคนคนนั้นเขาออกแนวแบบว่ายัง ไม่ได้อยากจะผูกมัดกับใครอะ ยังอยากจะไปเรื่อยๆอยู่นะคะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ คุณอาจจะไปพบไปเจอกับคนที่เขาเป็นชาวต่างชาตินะ คนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าต่างจังหวัดต่างอำเภอ เป็นคนที่มีในเรื่องของระยะทาง การเดินทางมาพบมาเจอกันมันยากลำบาก มันติดอุปสรรคปัญหาก็เป็นไปได้ ดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณนะคะ เหมือน พยายามหาหนทางหรือหาวิธีอะไรบางอย่างที่จะติดต่อกับคนคนนี้ คนที่เขาแบบว่า บล็อกคุณไป ปิดกั้นคุณไป ติดต่อไม่ได้เนี่ย เหมือนบางทีแบบอยากเดินทางไปพบไปเจอกันด้วยนะคะ แต่ว่า มันอาจจะถ้าอยู่ไกลกันนะมันก็ติดในเรื่องของการเดินทางเนาะ ที่ทำให้มันเดินทางไปมาหาสู่กันเหมือนอย่างที่เคยไม่ได้เนาะ หรือว่ายากกว่าเดิมนะคะ ประมาณนั้น ดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวคุณนะคะ เครียดแล้วก็คิดมากมากๆอ่ะ อึดอัดด้วยนะคะ เหมือนพยายามจะคิดหาวิธีหาทางออก แต่ว่ามันก็ยังมองไม่เห็นหนทางที่จะออกจากปัญหานี้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ <coughs> คุณก็อาจจะรู้สึกว่า เอ่อ ถ้าเราจะทำแบบนี้ต่อไป ถ้าเราจะไปสานความสัมพันธ์กับคนอื่นต่อไป มันก็คงไม่ใช่เรื่องที่ดี เหมือนกับว่าถ้าคุณมีครอบครัวอยู่ คุณก็จะพยายามแบบ เอ่อ ข่มจิตข่มใจอะ พยายามที่จะไม่ทำอะไรนอกลู่นอกทางอะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรที่แบบมา ยั่วยวน หรือว่ามาทำให้คุณแบบ รู้สึกแบบหวั่นไหวนะคะ ตัวคุณก็จะพยายามแบบว่าไม่อยากทำอะไรนอกลู่นอกทางนะ เออ ก็ถือว่าก็โอเคนะ ถ้าคุณแบบมีครอบครัวแล้วเนาะ แต่ว่าคลิปนี้มันเป็นเรื่องของคนโสดนะคะ ฉะนั้นเราก็คงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคนโสดที่อาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่แล้วเนี่ยแหละ มีครอบครัวแล้วเนี่ยแหละ จะต้องระมัดระวังกันให้ดีเลยทีเดียวนะ ในบางท่านนะคะ ตัวคุณในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน เอ่อ ตัวคุณอาจจะมีคนเข้ามานะคะ คบคบคุยคุยนะคะ หลายคนก็เป็นไปได้นะ แล้วก็มันอาจจะมีคนที่คุณรู้สึกถูกใจนะ แต่ว่าเหมือนเขาไม่ค่อยเปิดใจให้คุณเท่าไหร่ หรือว่าบางทีคุณรู้สึกว่าฐานะของเรากับเขามันต่างกันมากเกินไป เขาอาจจะแบบ มีอะไรที่มันแตกต่างจากตัวคุณเยอะอะ ซึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของฐานะเงินทองเนี่ยแหละที่คุณรู้สึกว่าเรากับเขามันต่างกันนะ เหมือนตัวคุณอยากจะเริ่มต้นอะไร กับชีวิตตัวคุณเองอะ ไม่อยากจะแบบกักขังตัวเองไว้กับความรู้สึกแบบนี้เลย มันรู้สึกอึดอัดมากๆเลยนะ เหมือนกับว่า จะมีความรักกับใครเขาสักทีหนึ่งมันก็แบบอุปสรรคเยอะจัง ปัญหาเยอะจัง รู้สึกว่ามันมีความแตกต่างเข้ามาเยอะจังเลย เหมือนอยากจะปลดปล่อยตัวเองให้มันเป็นอิสระจากปัญหา ต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะ แต่ว่า อืม มันเป็นความรู้สึกภายในใจคุณอะเนาะที่คุณอยากปลดปล่อยตัวเองให้มันเป็นอิสระนะ แต่ว่าในความเป็นจริงนะคะ ตัวคุณยังขยับไปไหนไม่ได้เลยเนาะ ในบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องที่แบบ บางท่านนะ เหมือนว่าตัวคุณ อยากขยับขยายอะไร ในชีวิตคุณน่ะ เหมือนคุณอาจจะอยากจะซื้อรถใหม่หรือว่าถอยรถใหม่อะไรด้วยนะ อยากจะเปลี่ยนรถใหม่ซื้อรถใหม่อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่ว่ามันอาจจะติดปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่ก็ได้นะคะ ที่แบบ อาจจะกำลังแบบเครียดอยู่นะ ว่าแบบเฮ้ยจะทำยังไงดี เออ จะทำยังไงดี อยากได้รถใหม่ อยากได้ อยากได้อะ อยากซื้ออะ แต่ว่าเหมือนกำลังคิดอยู่นะคะว่า เออ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ถึงจะซื้อได้อะไรประมาณนั้นเนาะ หรือว่าบางท่านนะคะ อาจจะรู้สึกแบบ อยากจะไปเที่ยวอะ อยากไปเที่ยว อยากเดินทางไกล อยากไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ว่ามันไปไม่ได้อะ รู้สึกอึดอัดมากๆเลย รู้สึกแบบ มันทำอะไรไม่ได้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้เนาะ อยากให้แบบสถานการณ์ต่างๆมันคลี่คลายแล้วอะ เพราะว่าบางท่านอยากเดินทางไปพบไปเจอนะคะ กับใครคนนั้นของคุณก็ได้นะ ไปต่อค่ะ ไหนเราไปดูต่อซิว่า พลังงานเด่นๆนะคะ ของคนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะ เป็นชาวธาตุใดราศีใดได้บ้างนะคะ แล้วก็เขา เป็นคนประมาณไหนเนาะ ใครกันนะที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณ ในช่วงนี้ เจ็ดดาบนะคะ โอ้ ทำไมมาเป็นแบบเจ็ดดาบสิบดาบเลย The Strength นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ King ดาบนะคะ และ The Emperor เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะ อ่ะ คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์ก็ได้ ชาวราศีเมษก็มี แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยกันกับคุณก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุม เนาะ ดูเหมือนว่าคนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้ เนี่ยเขาอาจจะมีเกณฑ์นะว่าเขาเป็นชาวต่างชาตินะ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณด้วยก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ มีหน้ามีตาในสังคมอะ เป็นคนที่มียศมีตำแหน่ง เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมี เป็นคนที่มีหน้ามีตานะคะเนี่ย มีลูกน้องบริวารนะ เขาเป็นคนที่ ออกแนวแบบเจ้าระเบียบ เจ้าอารมณ์ เอาแต่ใจ ชอบออกคำสั่ง ชอบควบคุม ชอบคอย control ชอบบังคับคุณด้วยนะ อืม ชอบออกคำสั่งอะ ให้คุณทำนั่นทำนี่ไปนั่นไปนี่ คือบางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเองเลยอะ เพราะว่าโดนคนคนนี้เขาควบคุมแล้วก็กดดันคุณตลอดเนาะ มิน่าล่ะคุณถึงเป็นแบบแปดดาบกับ The Fool อยากปลดปล่อยตัวเองอะ อึดอัดอะ อยากออกไปจาก ตรงนี้แล้วนะคะ บางทีเขาอาจจะให้คุณแบบ อยู่ในกฎเกณฑ์ อยู่ในกรอบ อยู่ในระเบียบของเขามากเกินไปเนาะ เหมือนว่าตัวคุณนะคะ พยายามอยากจะแบบ อยากจะแข็งขืนน่ะ อยากจะแบบ อยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขัดใจเขาบ้างนะ อืม แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรขัดใจกันปุ๊บนะคะ ก็เจ็บเลยนะ อืม รู้สึกเหมือนกับว่าแบบ มันหลายครั้งหลายหนแล้วด้วยเนาะ ที่แบบคนคนนี้เขาค่อนข้างกดดันคุณนะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะ ที่เขาก็แบบว่าทำให้คุณแบบ ผิดหวังเสียใจเจ็บใจอ่ะ หรือว่าบางทีนะคะ เขาอาจจะเคยทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีด้วยนะ ในช่วงที่ผ่านมา บางทีเขาอาจจะ มีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่แล้วคุณอาจจะไปรู้ความลับอะไรของเขามาด้วยก็ได้นะเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะมีโป๊ะแตกหรือไปรู้ข่าวอะไรมาเกี่ยวกับตัวเขาอะ แล้วก็แบบรู้สึก เจ็บนะคะ รู้สึกว่าแบบไม่คิดว่าเขาจะทำกับเราได้ขนาดนี้อะ เป็นแบบ เนี่ย แปดดาบ เจ็ดดาบ สิบดาบมาเลยเนี่ย เหมือนว่ามันมีใครที่ทำอะไรที่แบบ ปิดบังอะ หลบๆซ่อนๆนะคะ ทำอะไรที่แบบไม่เปิดเผยอะ โอ้ มีการแอบทำอะไรลับหลังกันนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นเขานะ มีกันอยู่สองคนนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะ ดูแล้วนะ แล้วก็เขาคนนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เหมือนกับปากแข็งใจแข็งเนาะ เป็นคนที่ชอบพูดอะไรตรงๆแรงๆ ไม่รักษาน้ำใจคุณด้วยนะ บางทีเขาก็แบบนึกจะพูดก็พูด พูดแล้วก็แบบไม่ได้คิดเลยอะว่าคุณจะฟังแล้วคุณจะเสียใจแค่ไหนอะ อืม แล้วก็ความโรแมนติกก็ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลยอะ อืม มีแต่การแบบ ใช้คำพูดอะไรที่มันรุนแรงทิ่มแทงทำร้ายใจกันนะ ประมาณนั้น เหมือนตัวคุณอยากออกมาจาก จุดนี้แล้วเนาะ แต่เหมือนว่าตัวคุณอาจจะแบบพยายามหาวิธีที่จะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้อะ แต่บางทีมันอาจจะติดในเรื่องของแบบ เขาอาจจะช่วยเหลือหรือว่า support อะไรคุณในเรื่องของ การเงินก็ได้นะคะ ทำให้คุณ ก็ยังไม่สามารถที่จะ ออกไปจากเขาได้เนาะ อะไรประมาณนั้นนะ ดูแล้วอึดอัดทีเดียวเลยนะ คุณคนโสด คุณเจอกับความสัมพันธ์ อะไรกันนี่ <laughs> ทำไมมันเต็มไปด้วยความเสียใจแล้วก็ความอึดอัดขนาดนั้นเนาะ อ่ะ งั้นเรามาดูกันต่อสิคะว่าแนวโน้มนะคะ แนวโน้ม อ่ะ แนวโน้มอนาคตความสัมพันธ์ของคุณ จะเป็นยังไง จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มีอะไรต้องระมัดระวังบ้างไหมอ่ะ เพราะดูแล้วคุณก็แบบ เจ็บมาหลายครั้งแล้วเนาะ รู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ไม่ไหวแล้วนะ เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ เจ็บหนักแล้วใช่ไหมคะ รู้สึกว่าแบบมันไม่ไหวแล้วเนาะ อ่ะ ไหนมาดูซิ แนวโน้ม สามไม้เท้านะคะ ควีนดาบ อืม มีทั้งคิงดาบ ควีนดาบ ขึ้นมา เออ หรือจริงๆบางทีคุณ ก็มีพลังงานของความเป็นคู่กันอยู่นะ แต่เป็นคู่ที่แบบไม่ยอมกันน่ะ เจ็ดดาบนะคะ ขึ้นมาอีกแล้วอะ และ The Empress นะคะ เออ อ่ะ มีไพ่คู่ขึ้นมานะคะ สอง สองชุดนะ King ดาบ Queen ดาบนะคะ แล้วก็ The Emperor กับ The Empress นะ ดูเหมือนว่าแนวโน้มอนาคตนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณเพื่อนๆนะ มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับว่าคุณก็ไม่ยอมเขา เขาก็ไม่ยอมคุณน่ะ ต่างคนต่างก็ไม่ยอมกันน่ะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ย เจ็บหนักเลยอ่ะ มีแต่ความแบบ มีแต่อะไรที่มันแบบ มีความลับอะไรที่มันปิดบังกันด้วยอ่ะ มีการทำอะไรลับหลังกันนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณที่ทำอะไรลับหลังเขา ก็อาจจะเป็นเขาอะที่ทำอะไรลับหลังคุณน่ะ ที่เหมือนกับว่าบางทีตัวคุณแบบกำลัง อาจจะกำลังสืบ ตามสืบเรื่องราวของเขาอยู่ก็ได้นะเนี่ย เออ แต่ว่าถ้ายิ่งสืบยิ่งค้นนะคะ บางทีมันอาจจะยิ่งเจอตอนะ ก็ ดูเหมือนว่า แนวโน้มในอนาคตอะตัวคุณอาจจะต้อง อยู่นิ่งๆนะคะ ในพื้นที่ของตัวคุณนะ พยายามอย่าไป อย่าไปสืบ อย่าไปรู้อะไร ให้มันแบบ ถลำลึกไปมากกว่านี้นะคะ เพราะบางทีมันอาจจะยิ่งทำให้คุณแบบเสียใจเนาะ ให้คุณแบบ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ในพื้นที่ของคุณไปก่อนดีกว่า แล้วก็ รอดูท่าทีของอีกฝั่งหนึ่งเขาดีกว่านะคะ ว่าเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้บ้างไหมเนาะ หรือว่าบางทีนะคะ บางคู่นะ คุณกับเขาอาจจะ นิ่งเงียบกันไปแล้วแหละ อาจจะ ห่างกันออกมาแล้วแหละ อาจจะอยู่ไกลกันแล้วแหละ แล้วตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า มันก็ยัง รู้สึก อะไรบางอย่างกับคนคนนี้อยู่อะ ที่มันยังตัดใจจากเขาไม่ได้อะ บางทีอาจจะไม่ได้มีการทำอะไรลับหลังกัน แต่มันอาจจะเป็นแค่การที่คุณกับเขา อยู่ห่างกันออกมาแล้ว แล้วคุณอยากรู้เรื่องราวความเป็นไปของเขา คุณก็เลยไปสืบสืบส่องส่องเรื่องของเขาดู เนาะ ว่ามันเป็นยังไง เขาเป็นยังไง เขาอยู่ยังไง เขาอยู่สบายดีไหม ไม่มีเราแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง ประมาณนั้น อืม ดูแล้วนะ คุณคนโสด ชาวธาตุลมของเราเหมือนคุณแบบ ไม่ได้เป็นเรื่องของคนใหม่ๆที่เข้ามา มันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับคนที่เคยเจ็บกันไป เคยจบกันไปกัน มาแล้วในอดีตก็ได้นะคะเนี่ย แต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่อะ แต่มันก็เป็นอาการที่แบบทั้งคุณและเขาว่าปากแข็งพอกันทั้งคู่เลย ปากแข็งใจแข็งนะคะ เหมือนกับว่าตรงๆแรงๆด้วยกันทั้งคู่เนาะ ยอมหักไม่ยอมงอนะ ไม่มีใครยอมใครเลยนะ เหมือนมีการแบบอยากเอาชนะกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่ถ้าถามว่าจริงๆอะยังรักกันอยู่ไหม ก็รักนะ โอ้ แต่มันเป็นความรักที่ ที่มันไม่มีความหวาน แล้วก็ไม่มีความโรแมนติกอะ แล้วก็แบบ ปากไม่ตรงกับใจอะ เออ ขอไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆบ้างคะ ไพ่บอกว่า make the effort codependency และ free yourself นะคะ ไพ่เขาบอกว่า มันอาจจะต้องใช้ความพยายามกับความสัมพันธ์นี้กันดูใหม่นะคะ ขอให้ตัวคุณนะ พยายามอย่าไป ยึดติดนะคะ กับอะไรที่มันแบบสวยหรูดูดีเกินไปเหมือนดังละครหรือว่าเทพนิยายนะคะ บางทีชีวิตจริงมันก็ไม่เหมือนในละครนะ ที่แบบพระเอกนางเอกงอนกันแล้วก็ แล้วก็แบบกลับมาดีกันนะคะ กระนุ้งกระนิ้งกันอะไรอย่างนั้น บางทีมันก็ไม่ใช่เนอะ บางทีอันนี้มันเป็นชีวิตจริงนะ ก็ขอให้ตัวคุณนะคะ ต้องใช้ความพยายามนะ เออ ถ้าจะแบบถือดาบใส่กันมันก็คงจะไม่ work เนาะ อาจจะต้องแบบลองพยายามกันดูใหม่ ลอง มีการแบบ เอ่อ แสดงความรู้สึก ความรู้สึกรัก ความรู้สึกเป็นห่วงอะไรประมาณเนี้ย ให้ใครคนนั้นเขาได้รับรู้บ้างเนอะ แบบแสดงมุมอ่อนโยนของคุณน่ะ ให้เขาได้เห็นบ้าง ปลดปล่อยตัวเองนะคะ อย่าไปควบคุม อย่าไปบังคับ อย่าไป control อะไรใครเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายที่ชอบควบคุมแล้วก็ control คนรักของคุณนะคะ ใครคนนั้นของคุณนะ ก็อาจจะต้องแบบ ปล่อยเขาไปบ้างนะ อย่าไปควบคุม อย่าไปออกคำสั่ง อย่าไป บังคับใจใครนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ล้วนแต่มีชีวิตเป็นของตัวเองเนาะ แต่ถ้าเขาแบบบังคับควบคุม control คุณมากเกินไป บางทีมันก็อาจจะต้องมีการแบบ พูดคุยอะ เออ พูดคุยกันน่ะ บอกถึงความรู้สึกของคุณบ้างนะ ว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณ มันทำให้คุณรู้สึกเป็นยังไงเนาะ มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ไม่สบายใจอะไร คุณก็ต้องบอกเขาออกไปบ้างนะ เพราะว่าสิ่งที่เห็นบางทีมันเหมือนกับการต่อต้านเนอะ เหมือนเขายิ่งห้ามคุณ คุณก็ยิ่งทำอะไรประมาณนั้น ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆคะ Destiny นะ <laughs> ดูเหมือนว่าการที่คุณสองคนมาพบเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ <laughs> มันเป็นเรื่องของโชคชะตานะคะ มันเป็นเรื่องของ พรหมลิขิตเนาะ ให้คุณสองคนมาเจอกันนะ บางทีก็เหมือนแบบ เป็นคนรักกันนั่นแหละ แต่ว่าบางทีมันก็มีอะไรที่แบบมันขัดใจกัน เป็นแบบคู่กัดกันนะเนาะ เออ แล้วก็มีอะไรที่มันขัดแย้ง แล้วก็แบบแตกต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่า คุณสองคนมาพบเจอกันน่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน นะคะ ทุกอย่างมีเหตุและมีผลนะ การที่คุณสองคนมาพบเจอกันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ เบื้องบนนะคะ เขากำหนดไว้แล้วเนาะ โอเคค่ะ พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็รบกวนแอดไลน์มานะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นี้นะคะ ไลน์มาสอบถาม รายละเอียดกันก่อนนะคะ สอบถามตารางคิวว่างกันก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้เปิดรับคิวทุกวันนะ แล้วก็ เอ่อ เหมาะสำหรับผู้ที่รอคิวได้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆที่เขาจองแล้วก็แจ้งโอนกันไว้แล้วนะ เราก็ต้องรันคิวต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์กัวซาหรือว่าเครื่องประดับหินมงคล ก็สามารถไปดูภาพสินค้าได้ที่เพจ Facebook กัวซาหน้าใสยกกระชับเก็บกรอบหน้านะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเพจนะคะ ชื่อเพจว่า Tarot by Jummy นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกดไลค์ Facebook Fanpage กันได้นะคะ เราก็แปะตัวลิงก์ Facebook ไว้ให้ทั้งสองอันนะคะ แปะไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ